Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับสู่channel ร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับ วันนี้พี่ก็อยู่ที่ นี่ร้านน็อตของเรานะครับ ผมก็คือ อยู่ที่ร้าน TCR ในป้ายนู่น อยู่ที่ร้าน TCR Nothing นะครับผมตอนนี้ก็พี่จะพามาดู อะไรรถโอ้โหเก็บทั้งคันนะบอกเลยวิกเตอร์ที่เป็นอะไรแบบว่าภายนอกนะครับผมแบบโอ้โห เยอะบอกเลยแล้วก็125ที่พี่เคยถ่ายไปนะครับ เมื่อตอนนู่นนะครับสักพักแล้ว ก็เดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับ ผมว่าเขาไล่เก็บรายละเอียดถึงไหนกันแล้วนะครับ ผมบอกเลย โคตรสุดบอกเลยอะไรที่แบบว่าเป็นงานสร้างขึ้นมานะครับ ถามว่าหมดเยอะไหม ก็แล้วแต่ความชอบนะบางคนที่เขาปั้นรถเขาจะรู้เลยว่าของพวกนี้ แม่งมันมีราคาจริงๆนะเว้ยแบบโอ้สุดจริงว่ะไปเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ ผมว่าเป็นยังไงกันสำหรับเจ้าวิกเตอร์คันนี้แล้วใช้งบไปเท่าไหร่แล้วสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะครับ ผมไปเดี๋ยวพาไปชมกัน
ประมาณ 70%
เอานี้ใส่เลย
เอ้ย
นี่เดี๋ยวไอ้นี่ก่อนผมยังไม่ได้ใส่นี่
ทำไม
นี่ไงผมไล่เกลียวอยู่
นี่ครับน้องๆเอาสวัสดีเจ้าของร้าน น่าเครียดแท้วันนี้เป็นไร ฮะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ ทำอะไรนี่
ทำรถอยู่
ใกล้เสร็จยังคันนี้
เสร็จแล้วนี่ถ่ายรูปเก็บรายละเอียด
อ๋อ เหลือเก็บรายละเอียดอันนี้เบ็ดเสร็จงบประมาณเท่าไหร่คันนี้ ค่าอะไรเนี่ยพวกค่าอะไรเนี่ย
ประมาณ
อะไรที่เราทำออกไปเนี่ย
เกือบแสนอยู่ครับ
อะไรที่ทำออกไปเนี่ยนะ โอ้โห
ไม่รวมเครื่อง
ไม่รวมเครื่อง คือเราจัดสภาพทั้งคัน
เขามาจากโครงครับเขามาจากโครงต้องเข้าใจด้วยเราซื้อเองหมด
มีแต่โครงเปล่าๆใช่ไหม
ประมาณ 120,000
ประมาณ120,000เลยใช่ไหมคันนี้โอ้โห นี่เห็นดุมหลังเลยอย่างหนึ่งดุมหลังนี้เท่าไหร่
หลังชุดมันประมาณ 8,000 7,000
8,000 คือได้ดัมด้วยใช่ไหม
ไม่ดำครับแต่ยังไม่ใส่ผ้าเบรก
นี่ยังไม่ได้ใส่ผ้าเบรก
หาผ้าเบรกยังไม่ได้
ทำไมมันต้องใช้ผ้าเบรกรุ่นอะไร
รถป๊อป
รถป๊อป
เพราะว่าดุมมันเล็ก
ประมาณนั้น
มันไป ไปหาซื้อแล้วเขาควรก็เลยกลับมาก่อน
<laughs> นี่นะครับผมพาดูดุมหลังนี่ อันนี้ดุมนี่มันทำจากมีเนียมชิ้นเดียวเลยใช่ไหม
เดียวครับกล้าพูดได้เลยจากปากเลย
ไม่ได้ต่อใช่ไหม นี่นะครับพาดูดุมมันขึ้นมาจากมีเนียมชิ้นหนึ่งเลยนะครับน้องๆอันนี้ นี่ พาดูรายละเอียดคร่าวๆนี่
ยังไม่สวยเลยขอล้างรถก่อนได้ไหมนี่
ผ้า เบรกก็ ไม่ต้องล้าง เลี้ยวคลิปเราเลี้ยวเดี๋ยวค่อยล้างทีเดียว นี่อันนี้เป็น ที่ต้องใช้ผ้าเบรกด้วยนะครับผมนี่ คือใช้เบรกหลังได้จริงว่างั้นเถอะ
ได้จริงแต่ไม่มีพระเบรก
ปกติพวกนี้เขาจะไม่ใช้เบรกหลังกันส่วนใหญ่ใช่ไหมที่เขาทำออกมาชุดนั้น นี่แต่อันนี้เป็นดุมที่ใช้ผ้าเบรกได้จริง แล้วสเตอร์ล่ะมันใส่เล็กได้สุดเบอร์อะไรนี่ หรือเท่าๆกันวัดแล้ว
เข้ากันหมดเลยครับ
อ๋อคือลองวัดมาแล้วนะครับนี่ดูทรงเป็นไงน้องรอไหม บอกเลยอย่างจับนี่ นี่พาดูอะไรอันนี้น็อตงานตัวเองหมดเลย พาดูขาเกียร์ ก็ทำเอง
ทำเองหมดคีโยก็ทำเอง
เกียร์ยงก็ทำเองนี่เดี๋ยวพาไปดูวนดูฝั่งนู้นครับ นี่ครับน้องๆเป็นไงดุมหลังที่ใช้ผ้าเบรกได้ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับนี่ ดูลงอะไรดูน็อตนี่ดูงานน็อตเป็นไงพอได้ไหม น้องก็ถามมาหลายคนอยู่แต่ยังไม่ได้ตอบเลยพวกน็อตเวฟน็อตอะไร นี่เห็นว่าจะแก้อีกแล้วอุดโครงจะแก้อะไรอีกมันก็สวยแล้วดิ
เดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ถูกใจ
ยังไม่ถูกใจอีก โอ้โห
สวยไหม
น้องดู อันนี้อุดโครงนี่ถ้าอยู่กับรถพี่นี่สภาพเป็นตอกลอกเงี้ยพี่ก็ว่าหล่อมากเลยนะแต่อันนี้คือเจ้าของก็บอกยังไม่สวยอีกว่ะโอ้โห
เฟซผมยืมหกเหลี่ยมเบอร์5
นี่ครับงบโอ้โหบอกเลย มีมาแค่โครงนะครับคันนี้ที่เหลือจัดให้หมดเลยนี่
ทำมาสต็อกไว้เนี่ยดูน็อต
ดูน็อตพวกไฟเบอร์ชุดสีล็อกเบาะ โอ้โหดูโครงเลาะมา ถ้านี่ขี่เป็นไงวะพับไหมวะสภาพโครงงี้วะ
มันเป็นรถแข่งเนี่ย
ฮะ นั่นแหละถ้านี่อยากขี่อ่ะคิดว่าเป็นไง น่าจะพับเลยเนาะดูจากความบางนะครับน้อง
บ่เหลือ
ๆมาทำไมนี่
มาทำเองเนาะ
มาทำรถ
ใช่มาช่วยมาช่วย
น้องๆดูหน้าตาคนที่ตั้งล้อรถพี่นะครับเดี๋ยวตั้งยังไงเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะครับว่าตั้งเป็นยังไงโอ้โห
หลายเป็นงู
ทำไมถึงต้องตั้งล้อผมอย่างนี้ผมเสียใจมากเลยตั้งตรงๆไม่ได้เหรอ
อ้าว ระบบการหลับไง
อ๋อระบบการหลับคือแม่งสะเทือน
จะได้มีสติในการขี่ตลอดใช่
แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเวลาขี่ รู้จะคิดได้เนาะตายแล้ว
<laughs>
นี่มานั่งช่วยทำอะไรนี่จัดสภาพรถ
นี่แหละจัดสภาพรถไล่ของไล่อะไร
นี่นะครับผมพาดูน็อต
ทำกับพวกยังไงก็สนุกครับ
นี่เอ้ยหิ้วเครื่องหิ้วเครื่อง อันนี้หิ้วเครื่องนะครับน้องๆนี่เป็นไงหล่อไหมดูนะครับผมใครที่สนใจก็สั่งได้นะครับตามที่พี่เคยบอกอะ TTR Nothing นะครับผม ชื่อเฟซใช่ไหมชื่อเฟซ TTR Nothing ใช่ไหม นี่พาดูอะไรคร่าวๆนะครับวิกเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ บางคนอาจจะบอกเอ้ยพี่ งบแสนทำไมปั๊มบนยังเป็นฐานดำโหพี่จะบอกเลยอะไรแต่ละอย่างนะครับ โอ้โห
ไม่ได้เน้นอะไร
ไม่ได้เน้นอะไรเทพเท่าไหร่
ไม่ได้เน้นอะไรที่เน้นอะไรสร้างครับ
เน้นอะไรสร้างใช่ไหม
ครับ
โอ้โหทำไมไม่ทำโครงขึ้นมาเองเลยสักโครงหนึ่ง
โอ้ย แต่
ต้องมีตังค์ซื้อเครื่องสักเท่าไหร่คือ
ดำคลองเตยทำมาแล้วดี
อ๋อตาดำทำแล้ว
ใช่
โอ้โห มันต้องใช้เครื่องนี่มันตัวใหญ่ไหมถึงจะทำโครงขึ้นมาได้นี่
เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะตัวใหญ่น่าจะตัวเป็นล้านเลย
โอ้ คือมองจากตู้เรามีแต่ตู้เล็กๆอ่ะคือโครงอันหนึ่งนะครับน้องๆคือ มันก็เป็นโครงเต็มอ่ะโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้ทั้งโครงก็โหดอยู่นะ โชคหลังแกสซี่ด้วยรอว่ะเฮ้ยยืมใส่หน่อยวะโชคหลัง
ทำสี
ฮะ
ทำสีให้เข้ากับรถ
เฮ้ยใช่เหรอ
อืม
เอ้ยมันไม่มีสีนี้เหรอแกสซี่ไม่มีเดี๋ยวเนาะ อ๋ออันนี้สปริงเอาไปทำสีมันเท่ากับรถนะครับ
ใช่
ตอนแรกสีอะไรส้ม ใช่ไหม
สีทั่วไปสีดำเลย
สีดำอ๋อเออ รออยู่ว่าทำสีให้มันเข้ากับรถนะครับลองดู
นี่ไงพี่วะ
นี่คร่าวๆประมาณอย่างนี้นะครับ
นี่ดิ
อะไร
ให้มันเข้ากัน
อ๋ออันนี้ไล่ให้มันเข้ากับรถคือออกแนวซูเปอร์บู
แม่นแล้วนี่ไงพวกชุดลงชุดหน้า
นี่ ชุดนงชุดหน้านะครับผมก็
ไม่ต้องงงกับขาปั๊มด้วย
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไม่ต้องงงเฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวพาดูขาปั๊มก่อนนะครับน้องๆอันนี้ คาลิปเปอร์เอ้ามันไม่ต้องขันน็อตล็อกนี่
ไม่มีเทคนิค
มีเทคนิค
ใช่มีเทคนิค
เอาไปยันไว้
ใช่ยึดกับกระบอกโช้คเลย
แล้วมันไม่กลับหลังเลยอย่างงี้
ไม่มันมียึดข้างล่าง
เดี๋ยวลองก่อน เอ้ยมันก็ไม่กลับหลังอ๋อ เออว่ะมันก็เข้าล็อกพอดีว่ะเอ้ยถ้าผมทำเวฟอย่างงี้นี่หล่อเลยนี่
อย่างแจ่มมีชุดเวฟอยู่นะ
เนาะ เอ้ยเดี๋ยวผมใส่เวฟดีกว่า
ช่างมีชุดเวฟ
เดี๋ยวผมใส่เวฟดีกว่าเวฟผมก็ต้องเป็นชุดหน้าดำเป็นเงาอย่างงี้ นี่นะครับผมพาดูอะไรคร่าวๆมาอย่างงี้ แล้วร้านตัวเองมีไม่อยู่ทำอะไรอยู่นี่
มันก็มาช่วยช่างของเขาก่อนไง
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่นะครับพ่อค้าบัฟเฟอร์ ไม่เปิดแล้วใช่ไหมซ่อมรถขี้เกียจ
ไป <laughs> บ้างานเต็มหลักล้านอยู่
อ๋อคิด อ๋อเห็นยืนขายแต่บัฟเฟอร์ไม่ค่อยอยากจะจับรถเท่าไหร่
ให้
จับรถนี่ซุ่มทำ
ช่วยแฟนใช่ทุกวันนี้ครับมีบ้าง
อ๋อ
ส้มๆหน้าร้านโดนยึดหมดแล้วเนาะทำไง
ซุ่ม หน้าร้านแฟนยึด
เมียยึดหมดแล้วขายของหมดแล้ว
ขายของหมดแล้ว นี่ พาดูนะครับนี่งานน็อตแต่ละตัวนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่หมุนออกมาให้ดูหมุนได้ไหมนี่ โอ้แน่นว่ะ เป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมตอนนี้กำลังเปลี่ยนหูโช้คเอ้ยใส่ได้แล้วใช่ไหม
ใช่ เสร็จหมดแล้ว
นี่อันนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับน้องพาดูชุดบนเป็นไง
เดี๋ยวเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ
รอไหม นี่ดูชุดบนเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะครับแบบเก็บลงไปแบบ เนียบๆเนียนๆเลย บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมรูน็อตมัน มีรอยข้างในตรงกลางอย่างนี้นะครับก็คือเป็นที่เราเจาะรูลงไปสดๆเพียวๆเลยนะครับอันนี้ ดู
นี่แล้วก็กำลังไล่น็อตพวกนี้อยู่ยังไม่เสร็จดีเดี๋ยวค่อยๆเก็บน็อต
อ๋อ สนุกมือเลยมีน็อตหยิบทั้งร้านทีนี่
อย่างมัน
เออ
<laughs>
นี่นะครับมีน็อตให้หยิบเรื่อยๆก็สนุกมือเลยทีนี้บอกเลย ส่วนเวฟนะครับผมนี่น้องๆพาดูเวฟก่อนก็คือ แกนล้อก็คือทุกวันนี้จะเป็นอย่างนี้ได้แล้วนะครับผมพี่ก็น่าจะใส่เป็นอย่างนี้แหละแบบ เขาเรียกเป็นอะไร คือเป็นขันล็อกเอาปกติมันจะเป็นน็อตใช่ไหม อันนี้ก็ใช้เป็นหกเหลี่ยมถามว่ามันดูเรียบๆดีไหมอันนี้แกนล้ออันนี้ต้องใส่ของอะไรนะ ต้องใส่อาร์มอะไรนะถึงจะใส่แกนล้อนี้ได้
ผมว่าเอาไอ้
ล้อหลังอะ อาร์มเดิมนี่ก็ใส่ได้
ตัวซับเกียวมา
อ๋ออันนี้ก็ใส่ได้นะครับก็คือใส่หางปลาใส่อะไรได้ปกติเลยนะครับผมนี่ พาดูอันนี้ชุดเวฟแกนล้อหน้าหลังเวฟนี่เท่าไหร่
1,200
1,200หน้าหลังเลย
ไม่ต้องแปลงใส่ได้เลย
ไม่ต้องแปลงแล้วจะแปลงทำไมใครจะซื้อไปแปลง โอ้เวสป้าก็ไล่นี่พาดูน็อตเวสป้านะครับน้องๆนี่ เวสป้าก็ไล่ไปแล้วน็อตยังรอบอกเลย
ตัวใหม่ตัวเก่ามาดิครับ
ดู นี่จ้าบ นี่ครับพาดูเป็นอะไรที่แบบวัดขึ้นมานะครับผมนี่ดูรอยเมจิกยังอยู่เลย อันนี้ดุมหน้าก็เป็นดุมสร้างนะครับผม อันนี้ดุมหน้าหมดยัง
ฮะ
ดุมหน้าหมดยัง เห็น
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
เท่าไหร่ดุมหน้านี่
2,500
ดุมหน้า2,500นะครับผมหมดแล้วตอนนี้เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโคตรจ้าบบอกเลย ไม่เหลือเก็บไว้ให้ใส่เคอากันสักชุดเลย
ใส่เก็บได้เลยหมดเลย
นี่นะครับผมอันนี้ก็ยังมีบางอย่างที่รองแหวนอยู่แต่ก็คือจะเก็บทั้งหมดนะครับจะเก็บใหม่ทั้งหมดแต่ว่าเราวัดดูก่อนบางอย่างนะครับผมมันต้องวัดอย่างนี้แหละ
นั่นแหละใช้อย่างนั้นเหมือนตอนนั้นแหละข้างนี้มันใช้
ให้ดูความเรียบนะครับผมว่าเป็นยังไงนี่ ก็คือรถคันนี้จะเป็นสายคลีนนิดหนึ่งนะครับผมแบบเรียบๆนี่ เงาๆน็อตทั้งคันนี้ผ่านมือช่างแฟร์มากี่ตัววะคันนี้ น่าจะเกือบทั้งคันเลยครับดูตรง โอ้โหบอกเลย
ประมาณ10,000 ตัว
ครับผม
ใส่กันสะบัดด้วย โอ้โหนี่นะครับพวกน็อตกันสะบงกันสะบัดเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมพวกนี้
ใช่ใช่อันนี้
อันนี้วัด
ใส่วัดใส่เทียบก่อน
ใส่วัดกลับร้านไปกลับร้านไป กลับร้านไปทำล้อผมต่อไปใส่ยางให้ผมดีกว่าไป
ได้นะ
ใช่ผมจะยืนโค้งแล้วเนี่ยไม่ได้ยืนโค้งเพราะแกเลยพี่เอาล้อไปขึ้น2 เดือนกว่าแล้วครับยังไม่ขึ้นให้เลย
เฮ้ย
ฮะ
จัดให้แต่เมื่อคืนแล้วเสร็จแต่เมื่อคืนละ
อ๋อ เพิ่งให้ไปเมื่อวานเอง นี่นะ
<laughs> กลับบ้านเงาเงาก็ขึ้นให้เลย กำลังเสี้ยนมือนี่จับสายบงสายเบรกนี่กำลังมันเลย
นี่พาดูอะไรนะครับน้องๆนี่ ดูอันนี้เป็นงานน็อตนะครับที่กึ่งขึ้นมาอันนี้น็อตปิดโช้คนะครับผมนี่ ใครชอบแบบไหนก็ลองเข้าไปเลือกดูนะครับเขามีหลายแบบนะ ส่วนเวฟนี่พาดูเวฟ อันนี้แกนล้อเวฟก็มีหน้าหลังนะครับผม
น้ำอ่ะพวก
บอกเลยอันนี้เขายังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
จะได้
คือจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับสำหรับอะไหล่เวฟก็มีเกือบทุกจุดนะครับผมจะพาดูว่ามีตรงไหนบ้างพวกนี้ก็มีแหละแต่ยังไม่ได้ใส่นี่ ดูรายละเอียดนะครับผมใต้
พอน็อตแอน
หน้ากาก
เอาเรื่อง
ใต้หน้ากากอะไรก็ มีหมดเลยครับทั้งคันก็คือถ้าถามก็สั่งได้นะครับผมก็ลองเข้าไปดูในเฟซพี่เขาขายของตลอดเลย นี่รายละเอียด เล็กน้อยอะไรพวกนี้คือมีหมดนะครับผมใต้เบาะเดี๋ยวพาดูใต้เบาะ นี่นะครับผมใต้เบาะอยู่บล็อกโอ้โหไอ้น็อตนี่ยังไล่อะน็อตสลักเนี่ย
เพราะว่าอะไร
สลักยึดเบาะยังไล่อะดูดิ นี่นะครับใต้เบาะสำหรับสายลึกอะสายลึกอะสายลึกอะถ้าชอบก็ มีทุกจุดนะครับผมเข้าไปเลือกดูได้นะครับผมเวฟ
แกถามผม ครับ
มีทั้งคันยังโอ้
เกือบทั้งคัน
เท่าไหร่ทั้งคันนี่หมดคันจริงๆอ่ะ
หมดคันเนาะเอากำเงินมา12,000
ใช่ แท่นคงแท่นเครื่องฝาสูบอะไรมีหมดเลย
มีทุกอย่างทุกอย่างในรถปึ้งเดียวเลยจบเลย
โอ้โหน็อตคงน็อตล็อกคาร์ดมีหมด
น็อตเอาง่ายน็อตเดิมไม่มีหมด
น็อตข้อเวียงมีไหม
ฮะ
น็อตข้อเวียง
ไม่มี
ไม่มีพวกนั้นไม่ใช่อันนี้พูดถึงรายละเอียดภายนอก
เนี่ย น็อตเวอร์ชันใหม่ก็จะเต็มซุ้มหมดแล้วพวกนี้
อ๋อแต่ถ้าเป็นเฉพาะภายนอกล่ะเอาเคยคิดราคาไหมเฉพาะภายนอก
ค่อยไล่ ภายนอก 9,500
ประมาณ 9,500 ได้อะไรมั่งภายนอกดิ
ได้ทุกอย่างที่เห็นเลย
ได้ทุกอย่างที่มองเห็นข้างนอก ประมาณอย่างนี้มือลงมือลิงได้ไหมพวกนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมแต่เป็นน็อตภายนอกทั้งหมดเลยประมาณอย่างนี้ โอ้โหก็ลองคิดเอานะแต่ถ้าเรามาซื้อทีละตัวน้องๆก็ หมดประมาณอย่างนี้แหละ แต่ถ้าซื้อยกชุดมันก็น่าจะถูกกว่าแหละ ซื้อยกชุดถูกกว่าไหมกับทีละตัว
ถูกกว่าประมาณ1,000
ถูกกว่าประมาณ 1,100 ถ้ายกชุดใช่ไหม
กว่าไปซื้อ ครับ
แต่ก็คือยังขายปลีกอยู่สั่งของได้ตลอดพวกน็อตอย่างนี้ เดี๋ยวต้องจัดใส่เวฟแล้วหน่อยแล้วนี่ ให้ดูนะครับประมาณอย่างนี้นะครับคร่าวๆเป็นไง หล่อไหมบอกเลยโคตรจ้าบนี่ เฟี้ยวๆเลย โอเคครับนี่นะครับผมใครที่อยากสั่งน็อตนะครับตามป้ายเลยที่พี่บอกเลยนี่ ดู นี่นะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อหรือว่าชื่อ Facebook นะครับก็ตามนี้เลยที่ติดต่อได้นะครับผมก็ฝากร้านด้วยนะครับผมนี่ ชิวๆ โอเคไม่กวนช่างแล้วปล่อยให้ช่างทำรถกันต่อไปดีกว่าไปแล้วช่างเดี๋ยวมาหานะ วันหลัง ฝากรถด้วยไล่น็อตหมดคันเลยมีงบอยู่ 2,000 ได้ไหม
ขอนอนหลับ
โอ้โหขอดอนหลับโอ้ไปแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับใครอยากดูรายละเอียดคันไหนอยากรู้น็อตอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวพี่พามาชมกันนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับหรือใครอยากรู้ราคาน็อตอะไรก็เม้นต์มาเดี๋ยวพี่จะไปไล่ตอบนะครับ รอพี่นิดหนึ่งนะพี่ก็ต้องถามเพื่อนพี่นะครับว่ามันผมเพราะพี่ก็ไม่ได้รู้ราคาทุกอย่างเนาะไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไป ครับ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in the choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers.